เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า วันนี้นะคะมีแบบที่รับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ จะเป็นแบบไหนใครอยากดูตามมาดูกันได้เลยนะคะ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของร้านปาหนันทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า กันนะคะ ถ้าคุณมีเหรียญรุ่นนี้นะคะ แนะนำให้หยิบตามขึ้นมาดูได้เลยค่ะ ถ้าคุณมีตรงตามที่รับแบบนี้นะคะ เหมือนกับในคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ายังไงคุณก็ขายได้รับเงินแน่นอนค่ะ อาจจะได้รับเงินสูงถึงเหรียญละ หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ จะเป็นแบบไหนตามมาดูกันได้เลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเหรียญนี้กันก่อนนะคะ เหรียญนี้คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นเองค่ะ ด้านหัวจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าอยู่แบบนี้เลยค่ะ โดยเหรียญนี้นะคะจะมีขนาดประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หรือเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ และมีจำนวนการผลิตที่เยอะมากๆเลยค่ะ สูงถึง แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านกันอีก แปดหมื่นหกพัน เหรียญเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาลขนาดนี้นะคะ ราคาเล่นกันก็ย่อมจะไม่แพงค่ะ ด้วยเหรียญนี้นะคะค่าสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ราคาเล่นกันยังไม่เกินเหรียญละ ห้า บาทเลยค่ะ ถ้าคุณอยากขายให้กับร้านปาหนันนะคะ แนะนำให้คุณเก็บรวบรวมมาขายเยอะๆได้เลยค่ะ เพราะถ้าคุณมีเพียงแค่เหรียญสองเหรียญยังไม่คุ้มค่าส่งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเหรียญที่หายากกันค่ะ ด้วยเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่หายากนั่นเองค่ะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ยอดมงกุฎไม่ได้ตรงกับยอยักษ์เลยค่ะ แล้วเหรียญนี้นะคะ ความพิเศษอยู่ตรงไหนนะคะเหรียญนี้ความพิเศษอยู่ด้านนี้เลยค่ะ อยู่ที่ด้านหัวนะคะ โดยเหรียญนี้นะคะ ด้านหัวจะเป็นปี สองพันห้าร้อย ส่วนด้านก้อยจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้า นะคะ นั่นก็แปลว่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญลูกผสมนั่นเองค่ะ ใครที่ยังแยกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวจะพามาเทียบให้เห็นระหว่างเหรียญปกติกับเหรียญหายากกันค่ะ เรามาดูด้านก้อยกันก่อนนะคะ อันนี้คือเหรียญหายากของเหรียญด้านก้อยนะคะ อันนี้คือปกติเลยนะคะ ด้านก้อยเหมือนกับเหรียญปกติทั่วไปเลยค่ะ แต่ความพิเศษของเหรียญนี้นะคะ อยู่ที่ด้านหัวแบบนี้เลยค่ะ ผู้คนสังเกตไหมคะว่าด้านหัวจะไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตที่เหรียญปกตินะคะ มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าล้อมรอบอยู่แบบนี้เลยค่ะ แต่เหรียญที่หายากนะคะ จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าอยู่สองฝั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหายากแบบนี้เลย เป็นเหรียญลูกผสมแบบนี้นะคะ คุณสามารถติดต่อมาขายให้กับร้านปาหนันได้ทุกช่องทางเลยค่ะถ้าสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ รับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นค่ะ แต่ถ้าสภาพสวยๆอาจจะได้สูงถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญปกตินะคะ เป็นเหรียญลูกผสมค่ะ ด้านหัวเป็นปี สองพันห้าร้อย ส่วนด้านก้อยเป็นปี สอง พันห้าร้อยห้า แบบนี้นะคะ ถ้าคุณเจอแบบนี้แล้วคุณสนใจอยากจะขายนะคะ คุณสามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะคะ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด หรือว่าจะโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม นะคะ สามารถส่งภาพมาตรวจสอบและประเมินราคาดูก่อนได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริงแน่นอนค่ะ จุจ้าจุจ้า